حي الهادي بأجمل ذكرى صلوا معنا معنا يا حضار فهو عبادي يوم المعاد نبينا طه المختار حي الهادي.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์นะครับยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่คาบเรียนของคุณครูอันวาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ นักเรียนสังเกตดูนะครับบรรยากาศข้างหลังคุณครูนะฮะ สดชื่นมากๆนะครับบรรยากาศสดชื่นมากนะเหมาะสำหรับการผ่อนคลายนะครับในวันนี้คุณครูก็จะมาให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ผ่อนคลาย สมอง นะครับฝึกการท่องจำของเรานะครับฝึกการท่องจำของเรา นะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยอยู่ท่ามกลางน้ำตกเลย นะเราอยู่ ใน ท่ามกลางน้ำตกนะเราฝึกท่องจำตรงนี้อินชาอัลลอฮ์นะเราพยายามใช้อาศัยความจำที่อัลลอฮ์ให้กับเราเนี่ยนะครับท่องจำหะดีษ สั้นๆในวันนี้นะเราพยายามท่องให้จำนะครับนะ ท่านนบีได้ขอดุอาให้แก่ผู้ที่ท่องจำหะดีษว่า ขออัลลอฮ์ตะอาลาทรงประทานความรุ่งเรืองแก่ผู้ที่ได้ยินบางสิ่งบางอย่างจากเรา จากนั้นได้ถ่ายทอดสิ่งนั้น ดังที่ได้ยินมาอย่างถูกต้องแม่นยำบันทึกโดยติรมีซี ท่านยังกล่าวอีกว่า ผู้หนึ่งผู้ใดจากประชาชาติของฉันที่ดำรงรักษาท่องจำ40หะดีษ จากสุนนะห์ของฉันในวันฟื้นคืนชีพฉันจะนำเขาผู้นั้นเข้าอยู่ภายใต้การช่วยเหลือของฉัน นะครับนี่คือคุณค่านะ สำหรับผู้ที่ท่องจำรักษา40หะดีษของท่านนบี นะครับ ต่อไปนะครับ ในเมื่อเรารู้ถึงคุณค่าแล้ว นะฮะ สิ่งที่เราต้องปฏิบัติต่อไปก็คือการ ทำตามสุนนะห์ของท่านนบีนะ ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีปฏิบัติตามในสิ่งที่ท่านนบีได้สอนเอาไว้นะ ทุกคนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มท่องจำกันเลย นะครับ เริ่มด้วยการอ่านตะอาวุธก่อนนะครับ ตะอาวุธ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ทุกคนสามารถดูได้เลยนะครับดูตรงนี้ได้ ตัสมียะห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อ่านดุอาก่อน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรี วะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนีอิลมา วะรซุกนีฟะฮมา ร็อบบิซิดนีอิลมา วะรซุกนีฟะฮมา ร็อบบิซิดนีอิลมา วะรซุกนีฟะฮมาอามีน หะดีษที่หนึ่ง การทำให้มุสลิมตกใจกลัว หะดีษที่หนึ่ง การทำให้มุสลิมตกใจกลัว หะดีษที่หนึ่ง การทำให้มุสลิมตกใจกลัว ลายะฮิลลุลิมุสลิมิน อันยุรวิอะมุสลิมา ลายะฮิลลุลิมุสลิมิน อันยุรวิอะมุสลิมา ลายะฮิลลุลิมุสลิมิน อันยุรวิอะมุสลิมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียนหะดีษที่หนึ่งการทำให้มุสลิมตกใจกลัวท่องจำตามคุณครูเลยนะครับ ลายะฮิลลุลิมุสลิมิน อันยุรวิอะมุสลิมา อีกครั้งหนึ่ง หะดีษที่หนึ่ง การทำให้มุสลิมตกใจกลัว ลายะฮิลลุลิมุสลิมิน อันยุรวิอะมุสลิมา ไม่อนุญาตให้มุสลิมคนหนึ่งข่มขู่มุสลิมอีกคนหนึ่งให้ตกใจกลัว บันทึกโดยอบูดาวุด หะดีษที่หนึ่งการทำให้มุสลิมตกใจกลัว ลายะฮิลลุลิมุสลิมินอันยุรวิอะมุสลิมา ไม่อนุญาตให้มุสลิมคนหนึ่งข่มขู่มุสลิมอีกคนหนึ่งให้ตกใจกลัว บันทึกโดยอบูดาวุด หะดีษที่หนึ่ง การทำให้มุสลิมตกใจกลัว ลายะฮิลลุลิมุสลิมิน อัยยุรวิอะมุสลิมา ลายะฮิลลุลิมุสลิมิน อัยยุรวิอะมุสลิมา ไม่อนุญาตให้มุสลิมคนหนึ่งข่มขู่มุสลิมอีกคนหนึ่งให้ตกใจกลัวบันทึกโดยอบูดาวุดหะดีษที่หนึ่งการทำให้มุสลิมตกใจกลัวลายะฮิลลุลิมุสลิมินอัยยุรวิอะมุสลิมาไม่อนุญาตให้มุสลิมคนหนึ่งข่มขู่มุสลิมอีกคนหนึ่งให้ตกใจกลัวบันทึกโดยอบูดาวุดทีนี้นักเรียนลองหลับตาดูนะครับ หะดีษที่หนึ่ง การทำให้มุสลิมตกใจกลัว ลายะฮิลลุลิมุสลิมิน อัยยุรวิอะมุสลิมา ไม่อนุญาตให้มุสลิมคนหนึ่งข่มขู่มุสลิมอีกคนหนึ่งให้ตกใจกลัวบันทึกโดยอบูดาวุด ทีนี้เราลองมาเปิดดูนะเปิดลืมตาดูก่อนลืมตาดูก่อนแล้วก็หลับตาอีกครั้งหนึ่งนะครับหะดีษที่หนึ่ง <coughs> หลับตาเลยนะครับ <coughs> หะดีษที่หนึ่ง การทำให้มุสลิมตกใจกลัว ลายะฮิลลุลิมุสลิมิน อัยยุรวิอะมุสลิมา ไม่อนุญาตให้มุสลิมคนหนึ่งข่มขู่มุสลิมอีกคนหนึ่งให้ตกใจกลัวบันทึกโดยอบูดาวุด นะครับนักเรียนฝึกท่องจำแบบนี้นะ ปิดตาแล้วก็เปิดตานะ ปิดตาแล้วก็เปิดตา นะครับ หรือถ้านักเรียนปิดตาแล้วนักเรียนรู้สึกจะไม่ค่อยได้นักเรียนค่อยๆลืมตาดูทีละนิดนะครับ จากนั้นก็ปิดตาใหม่พอปิดตาเราจะนึกภาพออกเลยนะเราจะเห็นที่เราเห็นนะเราจะเห็นในกระดาษในหน้าจอเนี่ยนะครับเราจะเห็นเหมือนกับที่เราเห็นอยู่ที่หน้าจอนะครับเราจะเห็น ตัวหนังสือขึ้นมานะเราจะจินตนาการได้นะเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราดูอย่างเดียวนะมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจในการท่องจำเพราะฉะนั้นแล้วเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่คุณครูนำมานะครับสอนให้กับนักเรียนในวันนี้นะ ให้นักเรียนเนี่ยนะให้นักเรียนลองนำปฏิบัติดูนะครับแล้วจะทำให้การท่องจำของนักเรียนเนี่ยนะ สามารถท่องจำได้เร็วขึ้น นะสามารถท่องจำได้ดีขึ้น นะและสามารถท่องจำได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเราพยายามท่องจำ หลายๆครั้งนะครับหลายๆครั้ง แรกๆเราฟังแล้วก็ดูก่อนนะฮะต่อไปเราก็พยายาม หลับตาดูบ้างนะฮะเพื่อที่จะทดสอบความจำของเราว่าเราจำจริงไหมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปิดตานะหะดีษที่หนึ่ง นักเรียนลองปิดตาตามคุณครูเลยหะดีษที่หนึ่งแล้วก็ท่องจำตามคุณครูเลยก็ได้นะครับหลังจากนี้นักเรียนท่องจำเองนะครับ การทำให้มุสลิมตกใจกลัว ลายะฮิลลุลิมุสลิมินอัยยุรวิอะมุสลิมา ไม่อนุญาตให้มุสลิมคนหนึ่งข่มขู่มุสลิมอีกคนหนึ่งให้ตกใจกลัวบันทึกโดยอบูดาวุดติง ลองดูซิถูกต้องไหม หะดีษที่หนึ่งการทำให้มุสลิมตกใจกลัว ลายะฮิลลุลิมุสลิมินอัยยุรวิอะมุสลิมาไม่อนุญาตให้มุสลิมคนหนึ่งข่มขู่มุสลิมอีกคนหนึ่งให้ตกใจกลัวบันทึกโดยอบูดาวุดติง ถูกต้องนะเรานึกออกเลยว่าอ๋อเมื่อกี้ ผมท่องถูกต้องเลยครับคุณครูดีใจมากอัลฮัมดุลิลละห์ไม่ใช่เย่ดีใจมากอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้ความจำเราดีนะครับขอบคุณอัลลอฮ์ นะครับ เดี๋ยวเราจะมีความภูมิใจนะถ้าเราท่องได้นะครับพยายามนะครับนักเรียน หวังว่าพวกเราทุกคนนะจะท่องจำหะดีษที่หนึ่งกันนะให้ได้ภายในเร็ววันนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับสำหรับวันนี้นะคุณครูก็ ขอให้นักเรียนนะ โชคดีขอนักเรียนนะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะแล้วก็ ขอนักเรียนเน่ยเป็นลูกที่ซอเลห์และก็ซอลิฮะห์นะครับเป็นผู้ที่อีหม่านเป็นผู้ที่ ยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะและเป็นผู้ที่ นำสิ่งที่เรารู้เนี่ยนะครับไปบอกกับผู้อื่นต่อไปอินชาอัลลอฮ์นะครับ สำหรับวันนี้นะ คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์